ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะ รางวัลที่ 1 807 779 807 779 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 807 778 807 778 และ 807 780 807 780 รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 1 434 041 434 041 รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 2 270 761 270 761 รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 3 222 219 222 219 รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 4 050 976 050 976 รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 5 036 472 036 472 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 1 704 912 704 912 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 2 825 528 825 528 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 3 150 858 150 858 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 4 500 319 500 319 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 5 359 726 359 726 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 6 343 475 343 475 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 7 347 618 347 618 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 8 722 137 722 137 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 9 171 891 171 891 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 10 266 360 266 360 รางวัลเลขท้ายขออภัยค่ะรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 961 961 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 699 699 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 448 448 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 477 477 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 2 3 2 3 รางวัล 3 ตรงนะคะมี 1 รางวัลค่ะได้แก่หมายเลข 79779 รางวัล 3 สลับหลัก 2 รางวัลนะคะ หมายเลข 797797 และ 977977 รางวัล 2 ตรงได้แก่หมายเลข 23 23 รางวัลพิเศษ ได้แก่หมายเลข 779 000 000 011 ได้แก่หมายเลข 779 000 000 011
เจ้าหน้าที่ได้อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับท่านที่โชคดีถูกรางวัลกรุณานำบัตรประชาชนบัตรข้าราชการหรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจของท่านติดตัวมาด้วยเพื่อสะดวกในการขอรับเงินรางวัลและท่านจะติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีหรือติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศโดยการขึ้นเงินรางวัลที่ธนาคารสามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่1ค่ะที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีได้ทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2568 เสร็จสิ้นแล้วจะขอยุติการถ่ายทอดเสียงและถ่ายทอดสดลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ